สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวลอาซิกีนแมรอ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาอังกฤษ รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยนางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติภารกิจดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมวันดินโลกปี 2565 จังหวัดนราธิวาส ณ เรือนจำชั่วคราวโคกยามู ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา เจ้าหน้าที่เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทโฮเทลส์เวิลด์เทน โรงแรมอิมพีเรียลนราธิวาสจำกัด โดยมีผู้เข้าร่วมฝึกซ้อมดังกล่าวประมาณ 43 คน วันอังคารที่ 27 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดประจำเดือนธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมพระนราภิบาลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส วันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 เวลา 8:45 น.นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ให้หายจากพระอาการประชวร ณ บริเวณโถงด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนราธิวาส ต่อมาเวลา 9:30 น.ได้เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการขจัดปัญหาการบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในภาคประมง ตามประเด็นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายวรรณรักษ์ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน และเวลา 13 นาฬิกา เข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ 7 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ วัดประชุมชนธารา อำเภอสุไหงปดี จังหวัดนราธิวาส วันที่ 27-28 ธันวาคม 2565 นายเรวัตวรสุข นิติกรปฏิบัติการ นางสาวมณีรัตน์ตั้งสรานิเชษฐ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวศิริพรพรหมแก้ว เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้ารับการอบรมโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงานด้านกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง สู่การบริการที่เป็นเลิศ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรม Zoom Meeting วันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม 2565 เวลา 8:30 น.นายซอฟวานาแว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์จังหวัดนราธิวาส ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาส ต่อมาเวลา 10:30 น.นางอรุณียอดพรหมทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมรับฟังพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2566 และการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ครั้งที่ 3/2565 ณ ห้องประชุมหลวงปริวัติวิจิตร ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส และเวลา 13:30 น.นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส พร้อมนางสาวนิชารัตน์สวัสดิ์มงคล นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2566 จังหวัดนราธิวาส ณ หน้าเขื่อนท่าพระยาสาย อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธาน และในสัปดาห์นี้มีการรับคำร้องลูกจ้างจำนวน 5 ราย ซึ่งในการให้บริการเปิดให้บริการโดยไม่มีพักกลางวันค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานการแจ้งเข้าออกเรือประมงทะเลจังหวัดนราธิวาสค่ะ สัปดาห์นี้มีเรือประมงเข้าออกณท่าเทียบเรือประมงจังหวัดนราธิวาส แจ้งเรือเข้า 25 ลำ ลูกเรือรวม 89 คน แจ้งเรือออก 31 ลำ ลูกเรือรวม 114 คน เป็นสัญชาติไทยทั้งหมด พบว่ามีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสร่วมรำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษไทยที่รักษาไว้ซึ่งแผ่นดินไทย ณ บริเวณหน้าเสาธงอาคารกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาสค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ จบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ